ได้โย่ การหนึ่งสองสาม
นายกในอำเภอบ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบายโอ้ยค่ะสวย
สินค้าที่ส่งออกไม่ทันเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมันจะ ยาวไปค่ะยาวไปอีก แต่รถนำทางนี่
ไม่
พูดยังไง
ได้ สวยมันก็มีประเด็น
พี่บอกใครขายก่อน
ผอ.โรงเรียนบ้านใหม่ได้เจริญครับ
ธรรมดามันแสงเนาะ
ก็มีไฟเหมือนกันเนาะปัดมาตั้งนู่นแหละ
แดดร้อน
อยู่นู่นด้วย
กี่ขวบเนี่ย กี่ขวบยาย
ขวบครึ่ง
ดักหน้ามีคนดักหน้า